สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับหลายคนที่โอ้เดี๋ยวครูจะต้องเตรียมไปไลฟ์สดนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ครูมาสอนพวกเราอธิษฐานจิตสร้างชีวิตใหม่กันนะคะวันนี้นะสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนนะคะถ้าเรารู้จักการตั้งจิตอธิษฐานนะมา โอ้เดี๋ยวนะปึ๊บ อ่ะ เชื่อว่าหลายคนพร้อมแล้วนะครูไม่ได้บอกเวลานะคะอ่ะนะคะครูเตรียมธูปไปแล้วพวกเราเตรียมธูปหรือยังคะ มาสั้นๆนะคะแต่เป็นคลิปที่ตั้งใจให้พวกเราทุกคนนะคะในการที่เออ อยากจะมีชีวิตใหม่ค่ะครูหนูจะทำอย่างไรดีวันนี้เป็นวันดีนะคะเราจะมายกโทษอภัยโทษนะให้กับคนที่เขาคิดไม่ดีกับเรานะคะบ้านมีกฎบ้านเมืองมีกฎเมืองนะคะเราให้อภัยคือยกระดับทางจิตใจของเรานะคะให้สูงขึ้นนะส่วนกฎหมายก็ว่ากันไปอีกทีนึงนะคะเออนะคะให้อภัยไม่ได้หมายความว่า เออ ให้เขาทำผิดกฎหมายได้หรือให้ทำร้ายคนอื่นซ้ำซ้อนได้นะคะวันนี้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎเหมือนกันค่ะถ้าวันนี้ครูเจอทีมงานทุจริตนะคะ ครูให้อภัยเขาได้แต่ถามว่าครูจะให้เขาทำกับครูไหมก็คงไม่ให้ทำนะคะบ้านมีกฎบ้านเมืองมีกฎเมืองอย่างที่ครูบอกค่ะวันนี้ก่อนที่เราจะมาตั้งจิตอธิษฐานกันไหนใครเตรียมธูปหรือยังจุดธูปก่อนนะคะสิบหกดอกนะคะ สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลวันนี้ ครูกำลังสอนคอร์สนะคะ สร้างชีวิตใหม่เนาะสร้างผลลัพธ์ใหม่กับพวกเราทุกคนแล้วครูก็ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนให้พวกเราได้เชื่อครูเองนะคะให้เชื่อครูสิตาจริงๆว่าครูเองติดลบสิบล้านนะคะเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทนะคะ มารวยมารอดมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูเหลือยี่สิบบาทจริงๆถ้าวันนี้ครูสิตาไม่เหลือยี่สิบบาทจริงๆในอดีตบ้านทุกหลังรถทุกคันได้มาจากการคดโกงนะคะทุจริตทำตัวเอ่อทำผิดกฎหมายนะคะขอให้ครูตายคืนนี้เลยนะคะครูจะจุดธูปสิบหกดอกครูจะพูดนะคะด้วยนะคะว่าถ้าครูไม่เหลือยี่สิบบาทจริงๆบ้านทุกหลังรถทุกคันครูไม่ได้มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตของครูด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยหนึ่งสมองสองมือของครูขอให้ครูตายคืนนี้เลยไม่พูดให้ฟังอย่างเดียวแล้ววันนี้จุดธูปให้ดูเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าการจุดธูปสิบหกดอกมันมันดูไม่น่าเชื่อถือคุณก็ไปจุดธูปดูนะคะหรือไปอธิษฐานจิตกับพระเจ้าของคุณวันนี้ครูเต็มที่นะคะมากๆเลยในการที่จะมาให้พวกเราได้มีชีวิตใหม่นะคะครูเองเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการจุดธูปแบบนี้ละค่ะสิบหกดอกในวันที่ครูไม่เหลือหนทางรอดในชีวิต ครูอยากมีชีวิตใหม่ค่ะครูอยากเจอสิ่งดีๆค่ะครูอยากช่วยเหลือผู้คนค่ะถ้าครูรอดจริงๆนะคะ ตอนนั้นไม่มีใครการันตีครูหรอกค่ะว่าครูจะรอด แต่สิ่งหนึ่งที่ครูบอกตัวเองได้ก็คือ ครูอยากรอดอะค่ะให้ครูฆ่าลูกตายแล้วก็ฆ่าตัวเองตายมันเป็นความทรมานที่ยังไงก็ต้องเกิดมาแล้วก็ต้องใช้กรรมอยู่ดีเราเรียนพุทธศาสนามารู้ว่าการฆ่าตัวเองเป็นบาปนะคะยังหาที่เปรียบไม่ได้นะคะครูก็เลย อยากจะมีทางรอดนะคะมีมีทางไหนไหมที่ฉันจะรอดได้นะคะจนครูได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะแล้วก็ครูลงมือทำนะคะทำงานที่ มันรวยได้ครูสร้างตัวเองนะคะจากโลกออนไลน์ดังนั้นวันนี้ครูเองจะมาพาพวกเราทุกคนจุดธูปพร้อมหรือยังคะระหว่างที่ครูพูดเนี่ยครูรอพวกเราอยู่ พร้อมจะมีชีวิตใหม่หรือยังเดี๋ยวครูจะสอนเราอธิษฐานจิตนะคะอันดับแรกเลยเรายกโทษอภัยโทษให้กับคนที่เขาคิดไม่ดีกับเราเขาทำร้ายเราไม่ว่าเขาจะทำร้ายเราด้วยรูปแบบใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำก็ตามเราขออนุญาตนะคะยกโทษอโหสิกรรมนะคะข้าพเจ้านางสาวพัชสิตาศักดิ์ศิลากุล วันนี้ขอตั้งจิตอธิษฐานบารมีหากใครก็ตามที่ทำร้ายข้าพเจ้าด้วยกายวาจาใจข้าพเจ้าขอยกโทษอโหสิกรรมให้ทั้งหมดไม่ถือโทษไม่โกรธเคืองกันในภพชาตินี้ และชาติหน้าไม่ว่าใครก็ตามที่เคยทำกับข้าพเจ้ามาตั้งแต่ภพชาติใดก็ตามข้าพเจ้าไม่ถือโทษโกรธเคืองข้าพเจ้าขอยกโทษอภัยโทษไม่ผูกใจเจ็บไม่ผูกใจแค้น ไม่ผูกใจจำ วันนี้ข้าพเจ้าขออธิษฐานบารมีต่อสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล ขอให้ฟ้าดินรับรู้ฟ้าดินรับทราบ ลมส่งเสริมน้ำอวยพรดินเสริมส่งเปิดประตูสวรรค์ให้กับข้าพเจ้าได้รับพลังพิเศษในการช่วยเหลือผู้คนให้เปลี่ยนแปลงชีวิตกันอย่างอัศจรรย์ใจ หากข้าพเจ้าไม่เคยเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทบ้านทุกหลังรถทุกคันของข้าพเจ้า ไม่ได้ได้มาจริงจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่ได้ได้มาจริงจากสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ลงมือทำขอให้ข้าพเจ้าได้ตายในคืนนี้เลยแต่หากข้าพเจ้าได้มาจริงขอให้ผู้คน เกิดการตื่นรู้และเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการอธิษฐานบารมีในครั้งนี้ หากบ้านทุกหลังรถทุกคันธุรกิจของข้าพเจ้าได้มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตขอให้ข้าพเจ้าเจริญวันเจริญคืน ให้มีพลังมากมายมหาศาลในการช่วยเหลือผู้คนขอให้ผู้คนที่เข้ามามีแต่คนดีมีแต่กัลยาณมิตร หากใครที่เป็นคนชั่ว คนไม่ดีขอให้เขาแพ้ภัยตัวเองไป ข้าพเจ้าไม่ขอพบเจอ คนที่ทำให้ข้าพเจ้า ที่ผายหายนะทุกรูปแบบ ข้าพเจ้ามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะช่วยเหลือผู้คนมากมายมหาศาลทั่วโลกให้เปลี่ยนแปลงชีวิตแบบที่ข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงได้ให้เขาได้ผลลัพธ์มากกว่าที่ข้าพเจ้าได้ให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตยิ่งกว่าข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้ารู้แล้วว่าการไม่มีความยากจนมันลำบากมากเพียงใดวันนี้ข้าพเจ้าตื่นรู้แล้วและไม่ได้เก่งไปกว่าใคร เพียงแต่เราทำอะไรได้ก็จึงบอกสิ่งที่ข้าพเจ้าสอนทั้งหมดคำพูดทุกการลงมือทำทั้งหมดเป็นความจริงที่ข้าพเจ้าได้ทำได้จริง ด้วยกายวาจาใจ คำพูดของข้าพเจ้าทุกอย่างจะมีทั้งถ้อยคำทั้งเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีจิต ตั้งต้นในการให้ทั้งนั้นฟ้ารับรู้ดินรับทราบ ลมส่งเสริมน้ำอวยพรหากไม่จริงตามที่ข้าพเจ้าพูดขอให้ตายไม่ได้ผุดได้เกิด แต่หากสิ่งที่ข้าพเจ้าพูดเป็นความจริงขอให้ฟ้าดินเปิดทางขอให้สัมผัสสะเทือนเลื่อนลั่นปฐพีขอให้คลิปนี้ผู้คนเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างอัศจรรย์ใจผู้คนได้เรียนรู้ชีวิตของข้าพเจ้าและเปลี่ยนแปลงชีวิตกันฉับพลันทันใดสามวันเจ็ดวันขอให้พวกเขาได้รับรู้การเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมขอให้พวกเขาตระหนักรู้ ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้แม้วันนี้เขาจะไม่ชอบข้าพเจ้าแต่วันหน้าเขาจะได้มาเปลี่ยนแปลงกับคลิปของข้าพเจ้าอย่างแน่นอนทุกคลิปที่ข้าพเจ้าทำขอให้ฟ้ารับรู้ดินรับทราบสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลฟ้าดินอำนวยอวยพรเปิดทาง แม้แต่ประตูทั้งสามโลกรับรู้รับทราบโดยทั่วกัน ด้วยจิตอันเป็นบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าขอน้อมนำทุกบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปให้กับเทวดาฟ้าดินทุกสรรพสิ่งทุกสรรพสัตว์ผู้คนมากมายทั่วโลกได้สัมผัสสะเทือนเลื่อนลั่นกับสิ่งที่ข้าพเจ้าทำขอให้เขาได้รับผลบุญแม้แค่เพียงอนุโมทนาบุญก็ขอให้ได้รับผลบุญตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าไม่มีสิ่งใดที่จะพูด ไม่มีสิ่งใด ที่จะบอกให้เขาเชื่อได้ จึงใช้สัจจะอธิษฐานบารมี ในการบอกกล่าวเพื่อให้ฟ้าดินเป็นประตูเชื่อมต่อให้กับจิตใจของพวกเขาได้เกิดการเปิดทางตื่นรู้รับรู้รับทราบไป ยิ่งกว่าที่ข้าพเจ้าได้ผลลัพธ์ ขอผลบุญที่เราได้อธิษฐานจิตบารมีร่วมกันนี้ จงเป็นพยาน ให้การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งนี้ของข้าพเจ้าเติบโตก้าวกระโดดยิ่งใหญ่เกรียงไกร ให้ข้าพเจ้า ได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายทั่วโลก ให้เขาได้รู้จักว่า คนไทยสามารถเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ได้ข้าพเจ้าจะช่วยเหลือผู้คนตราบสิ้นลมหายใจสุดท้าย ขอฟ้าดินเป็นพยาน กั้นหายใจนะคะแล้วก็ปักธูปนะคะ จุดกลางแจ้งนะคะสิบหกดอก โอเคค่ะ สั่นไปหมดเลยนะคะ ตื่นเต้นค่ะกับทุกคนที่จะมีชีวิตใหม่นะคะครูขอให้พวกเราทุกคนนะคะอธิษฐานบารมีขอให้จากนี้เป็นต้นไปขอให้เราได้เจอสิ่งดีๆนะคะยิ่งกว่าครูสิตาขอให้เราเปลี่ยนชีวิตรวดเร็วนะราวกับปาฏิหาริย์ผลบุญใดก็ตามที่ครูได้ทำนะคะก็ขอให้พวกเราได้รับผลบุญนั้น ยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้เราเจริญรุ่งเรืองทางโลกและทางธรรมค่ะมาสำเร็จเพื่อช่วยคนต่อไปนะคะ ถ้าวันนี้ คนดียอมแพ้โลกนี้ คงแย่นะคะดังนั้นจงทำดีต่อไปไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดีมากเสมอเชื่อว่าคลิปนี้พวกเราจะอธิษฐานจิตและเปลี่ยนชีวิตไปกับครูนะคะ ยิ่งใหญ่ได้ค่ะครูเป็นกำลังใจให้นะ <laughs> รักเด้อก็จะเป็นครูในแบบครูนี่แหละค่ะถ้าจะรักก็รักครูสิตาที่ครูสิตาเป็นแบบนี้ถ้าจะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะครูไม่เคยง้อขอให้เรามารักครูนะคะดังนั้นจนกว่าจะเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวครูขอตัวไปไลฟ์ในคอร์สก่อนนะคะวันนี้มีสั่งจิต advance กับลูกศิษย์สวัสดีค่ะ เจอกันหน้าเพจนะ Love you.